วันศุกร์ที่ 7 พฤศจิกายน 2568 นายชินกร คะอังกุ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี มอบหมายให้ นายภาสกร เมื่อจันทึก รองผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุดรธานี เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศถวายพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาส
เสด็จสวรรคตครบปัณรสมวาร
พิธีดังกล่าวจัดขึ้น ณ หอประชุมทองใหญ่ ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี โดยมีนายราชัน ซุนอูวะ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานในพิธี มีการประกอบพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้